ร้องไม่ร้องครับ เหมาะสมแล้วนะครับที่เป็นพระราชวัง สวัสดีครับวันนี้ OurJourney อยู่กันที่หัวหินนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันแบบ backpack เหมือนเดิมครับมีอามี่นะครับมีคุณแอมแล้วก็มีแม่วันนะครับอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารบ้านครูส่วนนะครับเขาเต่านั่นเองเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนะครับร้านนี้ก็เคยมาแล้วแหละแล้วก็ผม recommend เลยอาหารอร่อยมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับไป ครับบ้านครูส่วน เรียบร้อยแล้วครับอิ่มไปแล้วสั่งมาทั้งหมด3อย่างนะครับก็อร่อยทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เนื้อปูนี่แน่นๆเลยปลาหมึกก็ตัวเบิ่มๆเลยเสียดายกินไม่ได้ใช่ไหมคะ กินไม่ได้ยังกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าโตกว่านี้เดี๋ยวพามากินใหม่นะคะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันนะครับที่พักของเรานี่ก็ เป็น ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าติดทะเล โอเคครับเดี๋ยวไปที่พักกันนะครับไป แล้วเราก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ที่ ลี โอดิ เออร์เบอร์ โอบานเอสเคปนะครับ ลีโอดิโอบานเอสเคปนั่นเองนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศที่พักดูดีไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเจ้าตัวเล็กของผมนะครับ ไปเดินเล่นที่ ชายหาดกันนะครับ เพราะว่าที่พักของเราเนี่ยมันติดชายหาดเลย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่าวิวจะเป็นยังไง เป็นไงครับ สวยไหมครับ เสียดายมีฝนนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำทะเลแรก ลองไม่ลองครับ <laughs> เรามาดูวิวจากห้องผมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง วิวโหดมาก
Oh my god!
ถ้าไม่มีฝนนี่โคตรโหดเลยนะวิวนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงคุ้นเคยกับหัวหินกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่รู้ไหมครับว่าคำว่าหัวหินน่ะมาจากไหน ไม่ได้หมายถึงคนที่มีศีรษะเป็นรูปหินแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆ แต่ที่มาของคำว่าหัวหินนั้นนะมาจากลักษณะของกลุ่มหินที่อยู่บริเวณตามแนวชายหาดนะครับเพื่อนๆ ซึ่งคนในสมัยก่อนอาจจะเรียกว่าบ้านสมอเรียงหรือบ้านแหลมหินนั่นเองครับ ซึ่งคำว่าทมอเรียงเพี้ยนมาจากคำว่าทมอในภาษาขอมนะครับ ซึ่งหมายถึงก้อนหินที่เรียงๆกันอยู่นั่นเองครับเพื่อนๆ ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมพระนเรศวรฤทธิ์ก็ได้สร้างพระตำหนักบริเวณริมทะเลแห่งนี้ครับเพื่อนๆ และท่านก็ได้ขนานนามพื้นที่แห่งนี้ว่าหัวหิน ซึ่งเป็นคำที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันนั่นเองครับ
เช้าวันที่2นะครับ กับสมาชิกคนเดิม ยังกลัวทะเลอยู่นะครับ ยังไม่กล้าลงให้นั่งดูห่างๆสร้างความคุ้นเคยหรือจะหลอกเอาลง <laughs> บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ก็เป็นบรรยากาศที่อึมครึมนิดนึงนะครับ ตอนเช้าฝนตกนะ ไม่ค่อยจอยนะครับ เพราะยังกลัวๆอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเช้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ พอไปคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อต้องรอดูนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระราชวังมฤคทายวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ข้างในอาจจะบันทึกภาพอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นภาพนิ่งได้นะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นครับทางเข้าผู้ใหญ่ค่าเข้าอยู่ที่คนละ 90 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นชั้น 2 ก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ แต่เดี๋ยวเราอาจจะเก็บเป็นภาพนิ่ง แล้วก็เดี๋ยวบรรยายเกี่ยวกับ ที่มาของพระราชวังนี้ให้ฟังละกันนะครับ ไปพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
เรากำลังจะไปทางนี้นะครับผมไป
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
แล้วก็ในส่วนของที่มาของพระราชวังนี้นะครับ เพื่อนๆรอรับชมในช่วงนี้ได้เลยครับ ไป
ช่วงยังไง สิ
พระราชนิเวศน์มฤคทายวันนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนี่เองครับเพื่อนๆ เป็นที่ประทับแปรพระราชฐานในฤดูร้อนของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 ของเรานี่เองนะครับ สร้างขึ้นในระหว่างปีพ.ศ. 2466 ถึง 2467 นะครับ โดยสถาปนิกชาวอิตาลีชื่อว่าแอร์โกเรมันเฟรดีนั่นเองครับ โดยพระตำหนักเนี่ยก็จะมีสไตล์เป็นแบบไทยผสมตะวันตกนะครับ ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยครับ ท้องพระโรงนะครับ ไว้ทอดพระเนตรดนตรีและโรงละคร สวยมาก คือตลอดช่วงทางเดินครับลมเย็นมากลมโกรกสุดๆคือเหมาะสมแล้วนะครับที่เป็นพระราชวัง น่าจะเพื่อการพักผ่อนเนาะ ผมไม่มั่นใจแต่รู้ว่าลมเย็นสุดๆร่มรื่นลมเย็น เอาละครับเพื่อนๆและตอนนี้เราอยู่กันที่ Outlet ในส่วนของหัวหินแล้วนะครับเราจะมาร้านคาเฟ่นะครับ ที่ชื่อว่า The Tea House นั่นเองนะครับ ไปดู แวะกินกาแฟก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะสั่งเมนูอะไรกันบ้างไป
โอเคครับ แล้วเราก็กินจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรากันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพวกเรา Our Journey ด้วยนะครับ วันนี้สวีดัสสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม